คำพูดการกระทำที่คิดว่าเล็กน้อย แต่อาจใหญ่ในสายตาอัลลอฮ์บางครั้งสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวัน เราเคยถามตัวเองไหมว่าสิ่งนี้ฮาลาลหรือฮารอม หรือเราทำเพราะทุกคนก็ทำท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยเตือนไว้ว่า ในร่างกายของมนุษย์มีชิ้นเนื้อหนึ่งถ้ามันดี ร่างกายทั้งหมดย่อมดีไปด้วย แต่ถ้ามันเลวร่างกายทั้งหมดก็เลวไปด้วย นั่นคือหัวใจ ทุกคนคะ บางบาปเราทำไปโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือบาป และมันน่ากลัวยิ่งกว่าบาปที่เรารู้ การฟังเพลงแล้วรู้สึกชิน การดูคลิปฮารอมแล้วคิดว่าก็ไม่ได้ทำจริงๆ การใส่เสื้อผ้ารัดรูปโชว์สรีระ โดยคิดว่าก็แค่สไตล์ การพูดประชดล้อเลียนศาสนา แล้วคิดว่าล้อเล่น หรือแม้แต่ละหมาดแบบขอไปที ทั้งหมดนี้อาจเป็นบาปและที่น่ากลัวที่สุดคือ บาปที่ใจไม่รู้สึกว่าผิด อัลลอฮ์ตรัสว่าและจงอย่าติดตามในสิ่งที่เจ้าไม่รู้แน่ชัด เพราะแท้จริง หู สายตา และหัวใจทั้งหมดจะถูกสอบสวน วันนี้จงอย่าให้บาปสะสมจนใจด้านชา จงหาความรู้ จงตั้งใจฟังคำตักเตือน และจงกลับไปหาอัลลอฮ์ก่อนที่ใจของคุณจะไม่รู้สึกผิดอีกแล้วค่ะ อินชาอัลลอฮ์